สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทาง เลขลาวพัฒนา ปู่ศรีสะเกษ อ.ชมพู่ งวดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของปู่ศรีสะเกษนะคะก็เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชม 83 เข้าตรงๆเนาะค่ะ งวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดวันจันทร์ก็แตก 3 ตัวเนาะค่ะ 457 นะคะคุณผู้ชม งวดนี้ปู่ก็ได้ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะ ของปู่ศรีสะเกษ แล้วก็มื้อนี้แม่หมูก็จะเอาของ อ.ชมพู่ลงให้ด้วยเนาะค่ะ แต่ว่าแม่หมูก็บ่ได้ลงมาหลายงวดแล้วนะคะ แม่หมูขอจากบ่าวเฒ่าเพิ่นมาเนาะค่ะคุณผู้ชม เพื่อจะมาลงให้เอฟซีทางช่องนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของปู่ศรีสะเกษนะคะ เบิ่งนำกัน งวดที่ผ่านมา งวดวันพุธที่ผ่านมา ก็เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชม 83 ใบนี้นะคะ เป็นของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ ใบของแม่หมู แม่หมูบ่ได้เอามาจากบ้านนำเนาะค่ะ ก็เลยเอาจากบ่าวเฒ่ามานะคะ 83 นะคะ เข้าตรงๆ วิ่งรูด ก็เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัววิ่งรูดก็เข้า แล้วก็จับคู่ให้ก็แม่นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ของ อ.ชมพู่เนาะค่ะ ของ อ.ชมพู่ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันพุธที่ผ่านมา ก็มาแต่วิ่งรูดเนาะค่ะ มาแต่ 3 เนาะค่ะ แต่ว่า อ.ชมพู่เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้แม่หมูก็ขอจากบ่าวเฒ่ามาแล้วนะคะ มาเบิ่งนำกันงวดนี้ อาจารย์ชมพู่เพิ่นจะให้มาตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่าตัววิ่งรูดของเพิ่นก็แม่นเนาะค่ะ ของ อ.ชมพู่นะคะ มื้อนี้ก็พอดีมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่านะคะ ก็เป็นโอกาสดีพอดี อาจจะมาลงลาวให้นำนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศวัดก็เงียบสงบ เอาค่ะผู้ชม มาเบิ่งนำกันของปู่ศรีสะเกษนะคะ ของปู่ศรีสะเกษงวดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 ค่ะ ชุดสี่ตัวเนาะค่ะ เพิ่นให้มามี 122 เนาะค่ะ ปู่ว่าให้จับวินกันในชุดสี่ตัวนี้นะคะ ปู่ก็จับวินให้เนาะค่ะ ให้วิ่ง 2 กับ 1 นะคะ เป็นชุดบนล่างนะคะ จับคู่ให้ 21 22 11 12 นะคะคุณผู้ชม เน้นที่ 21 กับ 22 ค่ะ ตัวกัน 20 23 24 นะคะ แล้วก็ชุดสามตัว ชุดสามตัวก็จะมี 821 522 122 แล้วก็เบิ้ล 222 นะคะ โอ้ เบิ้ลสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชม เบิ้ลทั้งสามตัวเลย แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมา ถูกนะคะคุณผู้ชม 83 เข้าตรงๆ นะคะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาแตกสามตัวนะคะ 457 นะคะ เอา งวดนี้จะเป็นจังใดนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ของปู่ศรีสะเกษค่ะ แล้วก็ของ อ.ชมพู่นะคะ ของ อ.ชมพู่ งวดนี้ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะ เป็นชุดบนล่างนะคะ จับคู่ให้ 22 21 28 นะคะ หลัก 3 32 31 38 เน้นให้สี่คู่ เน้นที่ 22 21 32 38 นะคะ เน้นให้สี่คู่นะคะคุณผู้ชม วิ่งรูดเด่น 2 รอง 3 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของ อ.ชมพู่ เข้าต่อตัววิ่งรูดนะคะ มา 38 83 นะคะ งวดนี้แคปหน้าจอนะคะ ของ อ.ชมพู่นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 3 เป็นชุดบนล่างค่ะ จับคู่ 22 32 12 28 31 38 เน้นสี่คู่ เน้น 22 กับ 21 32 38 ค่ะ เอาเบิ่งนำกันของปู่ศรีสะเกษกับของ อ.ชมพู่ ชนกันที่ตัวไหนนะคะคุณผู้ชม ชนกันบ่งวดนี้ เอา แล้วก็มีเลขธูปของปู่ศรีสะเกษนำนะคะ แม่หมูลืมบอกเลขธูปนะคะ ปู่จะจุดคืนวันพระนั่นได้ 993 นะคะคุณผู้ชม งวดนี้ชนกันวิ่งรูดที่ 2 นะคะ เด่น 2 คือกันนะคะคุณผู้ชม เน้นตัวเดียวกันพร้อมเนาะค่ะ เน้นที่ 21 กับ 22 เอาค่ะคุณผู้ชม เน้นกัน 32 เป็นตัวกันของ อ.ชมพู่กับ 32 นะคะ ชนกันสามคู่ แคปหน้าจอเลยนะคะ สองอาจารย์ ของปู่ศรีสะเกษก็แม่นนะคะคุณผู้ชม ของ อ.ชมพู่ก็แม่นเหมือนกันนะคะ ของปู่ 578 รอก่อนนะคะคุณผู้ชม ปู่ 578 กับปู่ 40 รอก่อน เดี๋ยวแม่หมูตามให้อีกที่หนึ่งนะคะ เอาของปู่ศรีสะเกษกับ อ.ชมพู่ไปก่อนนะคะ เอาค่ะท่านผู้ชม ก็บ่หลายตัวนะคะ ไม่หลายตัว ไม่หลายคู่นะคะ พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ เอาค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจออีกทีหนึ่งนะคะ ของปู่ศรีสะเกษนะคะ งวดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 นะคะ ชุดสี่ตัวเนาะค่ะ จับวินเนาะค่ะ 2122 เนาะค่ะ แล้วก็ปู่ก็จับคู่ให้นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 2 เป็นชุดบนล่างนะคะ จับคู่ 21 22 12 11 นะคะ เน้นให้สี่คู่นะคะ เน้นให้สองคู่ เน้นให้ 21 กับ 22 นะคะ ตัวกัน 20 23 24 แล้วก็ชุดสามตัว 821 522 122 แล้วก็ 222 สามตัวเนาะค่ะคุณผู้ชม เน้นให้ที่ 821 แล้วก็เบิ้ลตอง 2 เนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เลขธูปนะคะ 993 นะคะ แล้วก็ อ.ชมพู่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อ.ชมพู่นะคะ งวดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 เป็นชุดบนล่างนะคะ จับคู่ 22 21 28 32 31 38 นะคะ เน้นสี่คู่ เน้น 22 21 32 38 นะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะคะ ปู่ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ อ.ชมพู่นะคะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ ไปกับแนวทางเลขลาวพัฒนางวดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ